สวัสดีครับเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็พาท่านมาพบกับชิ้นงานที่เพิ่งทำไปล่าสุดนะครับผมที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเอาไม้2ชิ้นมาประกอบเข้ากันนะครับ ก็เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้แบบนอนนะครับผมครับซึ่งคลิปนี้ครับก็ได้ทำเสร็จไปประมาณสัก 80% แล้วนะครับผม ก็มารีวิวให้สมาชิกได้ดูกันอีกครั้งนึงนะครับผม ชิ้นนี้นะครับผมประกอบด้วยไม้จำนวน2ชิ้นนะครับก็คือแผ่นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ขานะครับขาที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้คนละชนิดเดียวคนละชนิดกันนะครับผมแต่ว่าเป็น แก่นไม้ตอไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะครับผมด้านบนนี้ครับเป็น แผ่นเป็นพรไม้หลุมโพนะครับที่ได้แจ้งไปครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับเป็นไม้แคข่อยหรือแคทรายนะครับผมครับ ก็เอามารวมกันนะครับผมได้เป็นหนึ่งชิ้นงาน ชิ้นนี้นะครับผมก็ ตั้งใจจะทำเป็นเก้าอี้แบบนั่งนะครับผมและก็สามารถที่จะนอนได้นะครับเพราะว่า ระยะความกว้างนะครับผมก็มุมนี้นะครับก็ประมาณเกือบเกือบ1 เมตรนะครับผมส่วนระยะความยาวนะครับก็ เกือบเกือบจะ2 เมตรนะครับผมก็เมตร 90นะครับผมเมตรกว่าๆนะครับผมเกือบเกือบจะ2 เมตร สำหรับตอนนี้ก็ได้ขัดแล้วก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับผมก็ประมาณ 80% ของชิ้นงานนะครับ หลังจากนี้ก็คือปรับขานะครับผม ขาให้ต่ำลงกว่านี้นะครับก็ประมาณสัก60ได้นะครับผมแล้วก็ ขัดแผ่นให้เกลี้ยงนะครับผมให้สามารถที่จะนอนได้นะครับผมไม่มีขรุขระนะครับผมแล้วก็เรียบเนียนนะครับผมหลังจากนั้นก็จะลงแลกเกอร์นะครับผม ก็จะทำให้ชิ้นงานนี้ครับสวยงามนะครับผมครับ ชิ้นนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมครับ ประกอบด้วยไม้2ชิ้นนะครับผมก็ แผ่นกับขานะครับผมทำแบบง่ายๆนะครับผมก็ นำไม้มาใช้ประโยชน์ใช้สอยให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับรอติดตามกันต่อนะครับหลังจากที่ลงสีลงชะเล็กแล้วนะครับว่า จะได้เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆในกลุ่มที่แบ่งเครื่องมือมาให้ใช้ด้วยนะครับผมก็ ทั้งรถถังนะครับผมและก็กบไฟฟ้านะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ